เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องแล้วก็เฟดดี้นะครับ วันนี้ผมก็จะมา cast เกม Bonnie Simulator กันอีกเช่นเคยนะครับผม เอาละก็ ห่างหายกันไปก็นานอยู่เหมือนกันนะ โอเคสำหรับเกม Bonnie Simulator เราก็รู้กันอยู่ดีอยู่แล้วแหละครับ เราจะได้รับบทเป็นเอ่อ Bonnie นั่นเองสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้ผมก็จะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ ด้านล่างนะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ ใครที่อยากจะดาวน์โหลดก็สามารถที่จะกดลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับผมถ้าผมเอาลิงก์มาได้นะ โอเค เดี๋ยว how to play ไม่ไม่ต้องก็ได้ครับเล่นง่ายมาก อันนี้ก็ extra นะครับ extra อันนี้ extra นะครับผมแล้วก็อันนี้ Springtrap ครับ Springtrap สามร้อย point ซึ่งผมไม่เอายังครับ hard mode สองร้อย point จะพูดสามอีกอันนี้สองร้อยอันนี้สองร้อยอันนี้ก็สองร้อยอันนี้ก็สามร้อย โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปลอง Bonnie กันอีกเช่นเคยดีกว่านะอาจจะไปลอง Bonnie กัน Bonnie ก็เดินตามเส้นทางเดินทางซ้ายนะครับยามยังอ่อนอยู่ผมจะเก็บ point ให้ได้อันนี้ก่อนดีกว่านะครับผมผมจะขอเก็บ point ให้มันแบบได้สองร้อยไปก่อนดีกว่าแล้วค่อย ไอ้นี่ กลับมาเล่นนะฮะไอ้แล้วค่อย Springtrap ก็เอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยนะฮะเปิดแล้วไปมันไปเวที โอเครอครับตีหนึ่งแล้ว เย็ดอยู่อีกเร็วเร็ว เร็ว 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 เร็วเฮ้ยช้าจังอะ เออมันตีหนึ่งนานจัง แล้วก็เดียวตีหนึ่งนานอะ เราต้องหลอกให้ได้ก่อนหกโมงเช้า เราถึงจะสารได้พอยนั่นเองนะตอนแรกได้เท่าไหร่เนี่ยดูก่อนเอ้ยเกือบสองร้อยวะ เกือบเกือบเกือบอีกนิดอีกนิดอีกนิดผมจะต้องไปหลอกให้มันได้ ก่อนแล้วก็พยายามไปหลอกให้มันเร็วหน่อยอ่ะผมจะมาถึงผมจะขอเดินไปเบเกอร์อะไรอย่างงี้ปะใช่ปะ back เออห้อง back นะฮะห้องเหมือนแต่ผมชอบเรียกว่าห้องเบเกอร์ดิ back backstage เฮ้ยเห็นเราแล้วครับ เข้าไปเลยครับผม ยามันอ่อนอยู่ผมจะต้องรอให้ได้ภายในเที่ยงคืนครับ ปิดลงมาเร็วๆด้วยไม่อยากโอ้โหตีหนึ่งอีกแล้วอ่ะ แล้วมันก็ไม่มันไม่ชอบเปิดกล้องอะไรไงเออจริงไว้ในเกมนี้ยามเปิดกล้องแล้วแม่งรอดทั้งคืนได้เลยนะฮะ โคตรโกงไม่เหมือนในเกมแม้มันจะเข้ามาแล้ว ผมเคยลองไม่ปิดกล้องดูแม่งก็สึกพับกล้องลงไปเองเลย เออถ้ามันเป็นอย่างนั้นได้ก็ก็ดีนะ ความจริงผมอยากจะแบบเล่นสลับไปกับอ่าไอ้นี่ด้วยเลยดีกว่า ผมอยากจะเล่นสลับกันนะฮะ สลับกันไปใกล้ยังเนี่ยน่าจะยังใช่ปะ ขอไปดูใน shop ก่อน โอเคครับพร้อมละมา hard mode แล้วครับผมเปิดเปิดดิเออ โอเคคราวนี้ยามจะโหดขึ้น อันนี้ผมก็เราใช้ โปรแกรมอัดใหม่ดูนะ แล้วก็ใช้ เอา KineMaster กลับมาตัดต่อก่อน ส่วน Power Director นี่เดี๋ยวเอ้ยโอ้เข้าไปไม่ทันนานไงครับปิดไปละ ส่วน Power Director ที่ผมใช้ตัดต่ออยู่เป็นประจำก็เอาไว้ก่อนแล้วกันนะ Power Director นะฮะเอาไว้ก่อน มันจะโดนได้กับมันนี้ใช่ไหม Power Director ก็เอาไว้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับเพราะคลิปนี้เนี่ยผมตั้งใจทำมาก ก็คือเอ้ยไม่ทันแน่ๆเลยอ่ะเอ้ยเอ้ยโอ้โห ทำไมมันปิดกล้องลงมาโอ้ยตีสองแน่นั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำ ไป เป้าไปเช็คฝั่งนู้นแล้วครับเร็ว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 โอ้ยช้าจริงเร็วเร็ว ไม่ทันแล้วมึงไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว เฮ้ยได้พอยน้อยเลยทีเดียวก็เพราะว่ามันมาก่อนไงโอเคขออีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะ อันนี้ผมจะลอง ไม่ข้ามไป สอง เอ ผมจะขอเดินไปตามลำดับ เข้าทุกห้องฮะ ตีหนึ่งก็ช่างแม่งละมาเลยโอ้โห แต่ก็ช่างมาเถอะครับรอบแรกนะฮะ เช็คอีก เร็ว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 เอ้ยข้ามเลยนะฮะ ขอข้ามเลย ส่วนเกม Simulator อีกเกมนึงก็คือ โอเคเห็น โอเค ปิดกล้องไปแล้วฮะ รอมันเปิดอีกทีนึง เย็ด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 เนี่ยมันจ้องผม โอเค มันจ้องผมตาถลนเลยอะ เร็ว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 โอเค กด รอแล้วครับรอแล้วครับเราอะ ปิดปิด เออ จะขอไปซื้อรีวิวตุ๊กตาชิก้า Simulator ให้ดูก่อนใน part นี้ก็แล้วกันนะฮะ <laughs> ขอรีวิวชิก้า Simulator ให้ดูก่อน แต่ก็ได้พอเยอะนะ ถ้าได้ถ้าใช้ hard mode เนี่ย โอเค Springtrap เราได้แล้ว แต่ผมขอยางก่อน hard hard ไอ้นี่นี่เท่าไหร่ โอ้ยขาดอีกนิดช่างแม่งฮะ โอเคแล้วกดใช้นะฮะเซอร์ชิกามันจะช่วยให้ เวลานานขึ้นนะคะผม รอมันปิดก่อนนะฮะ กด ปิด ปิด รอมันเออมันไปไหนแล้วมัน โอเค ปิดแล้ว เปิดแล้วครับ กด โอ้ยไม่ทัน รอบแรกก็ชอบอย่างนี้ แต่ก็แต่ก็ช่างมันเถอะ ตอนนี้เที่ยงคืนอยู่ เร็ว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 เอ้ยช้าจริง โอเค ขอดึงไปตามเลยแล้วกัน ตามกล้องนะฮะ เปิด เปิด โอเคไปแล้ว กด เอ้ยช้าจริงแล้วแล้วโอเคได้แล้ว เป็ด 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 ปิด โอเคโดนแล้วครับ เอออย่างนี้ก็ เออ ก็ง่ายนะ โอเค เอ้ยแต่ก็ไม่ เอ้ยมันก็ไม่ได้เยอะนะ อืดโอเคครับ ผมขอไปซื้อ extra ก่อนนะฮะ แล้วก็จะใช้สูตร แต่ว่ามันจะไม่ได้ point เอ้ยเกือบไปซื้อ Springtrap ละ แล้วก็แต่ point ก็ไม่พอหรอกนะ ไอ้ไม่ให้มันมีไว้นะครับผม แต่ว่าเล่นไม่ได้ animatronic มีแค่สี่ตัว สี่ตัวหลักๆอึ๊บอันนี้ก็คือ click a time แต่อันนั้นไม่มีเวลา อันนั้นไม่มียาม ผมจะขอเอาเป็นไม่มีเวลาแล้วกันนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่เดี๋ยว อันนี้ ก็ อันนี้ก็อันนี้กัน ผมขอทดสอบนะฮะผม เพราะผมก็ยังไม่เคยใช้เหมือนกัน นี่ไงเห็นไหมอึ๊บเชิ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 บได้เลย นี่ แต่ว่าถ้าใช้ชีตนี้จะไม่สามารถได้ point นะครับผม แต่ก็ช่างมันเถอะครับใช้ขำหาให้ วันนี้มีอีกคลิปหนึ่งนะครับผม เอาละสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้ อันนี้เครดิตเหรอ โอเคสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้ก็ กดลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างได้เลยนะ ผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้นะครับผม โอเคเอ่อใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ